นี่สวัสดีครับผมเจรถตู้ลพบุรีนะครับ วันนี้ผมมีรถมานำเสนอนะฮะ หัวจรวดช่วงสั้นหลังคาสูงนะครับ หัวจรวดช่วงสั้นหลังคาสูง นะครับ ทรงสวยรถสวย นะครับไปดูรอบคันครับผม ไปดูรอบคันเลยนะฮะ นี่ เฟี้ยวแน่นอน เฟี้ยวแน่นอนนะครับ นี่นะ หัวจรวดคันนี้ปี 97 นะครับ เครื่องดีเซล 3L 2800 cc นะฮะ ประหยัดน้ำมัน นะครับ ดีเซล 3L 2800 cc นะครับ พวงมาลัย power แอร์เย็น เครื่องเสียงมีนะครับ รถตัวนี้นะผมยกสูงไว้ 2 นิ้วนะครับ ซื้อยางใหม่ 2157 22570 นะครับ Dunlop AT5 นะฮะ ซื้อใหม่เลย4เส้นนะครับนี่4เส้นซื้อใหม่เลย Dunlop AT5 นะครับ ส่วน snorkel ตัวนี้นะฮะ ซื้อมาใส่ใหม่ ประดับรถนะครับสวยดี นะฮะ ประดับรถไว้สวยดี นี่ยางนะครับยางปีใหม่ 2021 นะครับยางใหม่เลย ซื้อมาใส่คันนี้โดยเฉพาะนะครับไปดูภายในกันครับ ภายในยังสวยนะครับ เบาะหุ่นยนต์แดง เก๊ะแดงนะครับเป็น แต่งตัวคัสตอมนะครับ คุมโทนสีแดงนะครับ ดูรอบคันนะครับ ภายในข้างหน้าเป็น VIP นะครับยังสวยยังงามอยู่นะครับ นี่ดูด้านหลังนะฮะนี่ ยังสวยอยู่ทั้งคัน นะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันครับ นี่ ยังสวยอยู่ครับ เปิดดูห้องเครื่องนะฮะ เปิดดูห้องเครื่องให้ดูนะครับ นี่นะรถเครื่องแห้งมากนะครับ เครื่องแห้งมาก นะไม่มีดันนะครับ ใช้งานดีมากนะครับเครื่องแห้งไม่มีเยิ้มนะครับ เครื่องแห้งไม่มีเยิ้มนะครับเพจตัวถังอะไรยังอยู่นะนี่ ยังอยู่ครบนะครับ ไปผมพาฟังเสียงเครื่องสักรอบหนึ่ง นะฮะ นี่นะครับ ทีเดียวติดนะฮะ นี่นะครับ ทรงนี้หายากนะครับในไทยนะ ช่วงสั้นหลังคาสูงนะครับ ไม่มีแปลงนะ ภายในนี่ หลังคา VIP นี่นะครับ เบาะสามแถวผมยังอยู่ครบนะครับผมถอดออกเป็นแนวสายแคมป์เฉยๆนะฮะ เบาะสามแถวผมยังอยู่ครบนะครับ นี่ดูหลังคา ภายในยังสวย นะครับ ยังสวยเลยฮะ กระจก บานเรียบแท้นะครับ ภายในสวย ฝาท้ายเป็น custom แล้วนะครับตัวนี้ ฝาท้าย custom ช่วงล่างดีครับพี่ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะช่วงล่างนะ ถ้าจะให้ดีเซ็ตโช้คเพิ่มอีกหน่อย นะครับให้ดีเซ็ตโช้คเพิ่มสักนิดนึง แล้วแต่ความชอบนะแต่ตอนนี้นุ่มนวลมากนะครับ นี่ สวยมากนะครับ คันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ 145,000 บาทนะครับ 145,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อที่ เบอร์โทรศัพท์ 0965950190 นะครับ 0965950190 นะครับ หรือเป็น ID Line นะฮะเบอร์โทรศัพท์ 0965950190 นะครับ ติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับ YouTube ก็ได้ ID Line ก็ได้ Facebook ก็ได้นะครับ Facebook จะเป็นชื่อ เจบ้านรถตู้ม่วงค่อมนะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ เจรถตู้ลพบุรีวันนี้สวัสดีครับ